สวัสดีทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี อีกแล้วนะครับเรามารีวิวเกมมือถือกันอีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะเกมเปิดเกมเข้ามาก็ ให้ล็อกอินเช่นเคยเหมือนเกมทั่วไปก็จะมีทั้งล็อกอิน Google หรือเป็นแขกก็ได้นะครับ เอาเป็น แขกก่อนแล้วกันเนาะ โอเคการเปลี่ยนอุปกรณ์ ใหม่หรือการ เสียหายของข้อมูลในเครื่องอาจจะทำให้ข้อมูลเกมหายได้นะตกลง โอเคกดแตะสัมผัสเพื่อเล่นเลยนะครับ บึงเข้าให้ เฮ้ยมีภาษาไทยด้วยนะครับ แต่เพื่อทำงานต่อ นี่ครับเฮ้ยมีเนื้อเรื่องนะเหมือนการ์ตูนเหมือนดูการ์ตูนเลยนะครับ มาเรากดสคริปต์ไปก่อนนะ เปิดเข้าให้ ชึบนี่ไงแค่นี้เหรอ ชึบอะไรปลาอะไรมา อุ๊ย เอาแล้วครับล่วงครับ หล่นแล้วครับหน้าผานะครับ เดี๋ยวจะตายแล้วนี่โอ้ กดข้ามไปเลยดีกว่าไหม เอาละ หลังจากนั้นครับ พอเราหล่นลงมา ก็จะมาเจอ ป่าที่มีแต่ อะไรที่ ทักษะโอ้โห เอาเรื่องเหมือนกัน นี่ครับฟันฟันฟัน ฟัน อื้อหือ ได้ quest โอเคก็เหมือนเกมเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่ ไม่เหมือนเกมเมื่อกี้เหมือนเกมทั่วๆไปเลยที่ทำ ทำตาม quest แต่ว่ามันไม่มี auto นะตัวนี้ นี่ก็วิ่งอิสระหน่อยนะครับ ไม่ใช่วิ่งอิสระวิ่งไม่ได้แบบทางตรงอย่างเดียวนะขึ้นลงได้นะ โอเค auto ได้ด้วยนะครับกดไปที่ quest นะครับมันก็จะ ฟันให้เรานะ มี auto ครับมี auto นะครับเกมนี้ กดข้ามไปท้าทายบอส โอเคครับท้าทายบอสนะฮะมาครับ warp ไปที่บอสอ๋อบอส เลเวลหนึ่งนะนี่ไง โอ้ยสบายครับ แตกหนึ่งครับ quest สำเร็จครับ ไปต่อฮะ กดข้ามอย่างเดียวครับ นี่ฮะ โอเคกดที่ quest แล้วก็รอดูชมดูถ้าเราขี้เกียจ ในการเล่นเองนะครับมาบอสมาแล้วครับด่านสอง ไปเลยท้าทายบอส ก็เป็นตัวเดิมนะครับ นี่ครับสอง สาม สี่ ที skill ยังไม่มา skill ทีนึงสิตูมโอ้โห อลังการเหมือนกันนะ โอเคนะครับ ได้รับของรางวัล ต่อไปเรียก เกียร์ คืออะไรเนี่ย เควสแนะนำ กดไป โอ้ได้เพชรเหรอ สุ่ม อ๋อ คืออะไรอ่ะ เอาเพชรมาสุ่มอะไรเหรอ เอาสุ่มสิ อ๋อ ของอุปกรณ์ต่างๆครับ อืม กดกลับ มีอีกเหรอ ใช้ให้หมดนะ ใช้เพชรให้หมดนะ <laughs> โอเค ได้ โอ้ ได้ของเลเวล มาครับ นี่ครับ โอเค ไปต่อ อย่างมั่วเลยนะ เอาละครับ ใส่เข้าไป สวมใส่เข้าไป อุ้ย เอาเรื่องอยู่ครับ ติดตั้งที่ดีที่สุด ปั๊บก็ให้ โอเค เมื่อกี้เราได้ของใหม่มานะครับ แล้วมันติดตั้งให้เรา โอเคครับ ท้าทายบอสเลย มาตัวเดิมครับ บอสเลเวลสาม โคมก็ให้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เรียบร้อยครับ ไม่กี่ทีก็แตกเลยนะ ไปต่อครับ นี่ไง อันนี้ฝึก โอเค มันมีอะไรบ้าง ข้อมูล แป๊บนึงนะ ขอดูหน่อยนะครับ ก็จะมีเดี๋ยวเลื่อนอันนี้ออกก่อน การอัปเกรดนะ มี พลังโจมตี พลังชีวิต อะไรพวกนี้ป้องกัน โอเค สามารถอัปเดตได้ ก็ใช้คอยที่เรามีนั่นแหละครับ แล้วก็อัพไป อัพไป เท่าๆกัน โอเค หมดละ กดกลับไป โอเค รับของ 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 ท้าทายบอสเลย มา ปูง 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 นี่ครับ เรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเราอยากจะเล่นเอง น่าจะกดตรงนี้นะ ผมว่านะ ลองดู ปึ๊บ เนี่ยนะครับ โอ้ย โดนตี เนี่ยครับ แล้วก็เล่นเองได้นะครับ ตูม อย่างนี้นะครับ หรือจะออโต้ แล้วก็กดออโต้ได้เลยนะครับ โอเค มันมีทั้งออโต้ทั้งเล่นเองได้นะครับ เกมนี้นะ ท้าทายบอสเลยนะครับ ไป นี่ไง นี่ไง จุ๊บ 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 ตูม อี เอ็กซ์ พี เราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่ใจว่า มันพอมันเต็มนะ มันจะได้อะไรนะ โอเคมีอะไรบ้างขึ้นมากล้อง อันนี้มุมมองนะครับ อันนี้ปิดเพื่อจะดูอย่างเดียวก็ได้นะครับ เปิดมานะฮะ ตัวนี้ฝึก ตัวนี้ทักษะนะฮะ ก็สามารถอัปเกรดได้แหละนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ตัวนี้มีจดหมายมา รับทั้งหมด อันนี้เป็นเพชรครับ ได้จากการทำ quest นะครับ ทอง ไป นี่ลง dungeon หรือเปล่า มังกรแดง เฮ้ย บอสเวลหนึ่ง มังกรแดง นี่ครับ ยังอ่อนอยู่ ยังอ่อนอยู่ แต่ตีหนักเหมือนกันแฮะ นี่ไง เรียบร้อยครับ กดออกครับ กลับไป ประมาณอย่างนี้นะ อันนี้มองใกล้มองไกลได้นะครับ นี่นะฮะ แล้วแต่เราจะชอบนะครับ โอเคนะครับ เจอเกมใหม่ๆก็จะเอามาแนะนำแบบนี้อีกเช่นเคยนะครับ ใครที่อยากจะเล่นแบบนี้เพลินๆนะครับ ดูกราฟิกสวยๆนะครับ ก็ลองโหลดมาเล่นดู เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปกันเช่นเคยนั่นเองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม